ภูมิงั้นเอาเลยดีกว่า พี่ทนไม่ไหวแล้ว เห็นแล้วมันแบบโมโหอ่ะ อ่ะ เฮ้ยหายไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อย
เฮ้ยขายแล้วอ่ะ
และนี่คือการเริ่มต้นในอัปเดตใหม่ของฉัน 5% รักษามันด้วยชีวิต รักษามันด้วยชีวิต stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม เริ่มต้นใหม่เป็นไงบ้างครับก็ดีครับผม แฟนพี่เป็นไงบ้างเขารักกันดีครับทุกคนเป็นไงสวนกูสวยปะ clean ไอ้เหี้ยโคตร clean ถ้ามองในมุมมองแบบดีๆเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะผมเราจะได้มาเริ่มต้นใหม่กับผลใหม่ในอัปเดตไง Mega Summer กูจะรวยเพราะอัปเดตนี่แหละ กูพูดแค่นี้ แฟนช่วยใช่แล้ว ใช่อยู่แล้วแฟนช่วยใช่ปะตอนนี้เราทำไงอะเราทำยังไงดีทุกคน กูไม่มีอะไรให้ปลูกเลยเหี้ยผมอยากเริ่มสวนนี้ด้วยการแบบปลูกใหม่หมดเลยทุกคนใช่ feel ผมปะอุ้ยเหี้ยแครอท100 อัน ว้าวต้องขอบคุณอัปเดตดีมากครับที่ให้ผมแครอท100 อัน สุดยอดเลย หลังจากที่ผมไม่เหลือเชี่ยอะไรเลย แต่ผมได้แครอท100 อัน ว้าวต้องกดซื้อแล้วล่ะ ว้าว เรามี 100 อันแล้ว อัปเดตนี้ผมจะไม่ทำอะไรเลยนะครับทุกคน ผมจะไม่ใช้ผลไม้อะไรเลย ยกเว้นผลอัปเดตใหม่นะ แล้วมาดูกันว่าอันไหนแม่งจะแบบทำให้กูรวย แกอาจจะไม่รู้ และนี่คือการเริ่มต้นในอัปเดตใหม่ของฉัน แครอท เป็นไงล่ะ และนี่คือการเริ่มต้นแรกของผม ดูแครอทนี่สิครับ ช่างน่ารักซะจริงๆ มีแครอทตั้ง100 อันเนี่ยเฮียฝรั่งมาคืออะไรทุกคน Hello what is your name My name is Jai raw I'm a YouTuber in Thailand อ๋อ หมายถึงฝรั่งในร้านค้า ว่าไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย กูก็แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษซะด้วย เท่เหลือเกิน เฮ้ยสถานะใหม่เหรอ โอ้พระเจ้า สถานะใหม่กำลังจะติดแครอทโอ้พระเจ้า แครอทแครอทดิสโก้ ว้าว โอ้พระเจ้า นี่น่าจะเป็นอัปเดตที่รวยที่สุดของผม กูไม่มีผลอื่นเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย มา อัปเดต มาแล้ว ไอ้เหี้ยระบบนี้ยังมีอยู่อีกเหรอเนี่ย ไอ้ระบบ summer นี่ยังมีอยู่อีกเหรอเฮ้ย harvest shop เฮ้ยมี shop แล้วทุกคนมี shop มี shop มี shop ว่ะ นี่ไงครับ รู้เรื่องแล้วเราเอาตาจากไหนอะมีแพ็ค1อันนะครับทุกคนแล้วก็มีพวกผลนี้อีก 3อัน
สอนเก้าอี้ด้วยนะ
มีแค่ไข่สัตว์ใหม่ใช่ไหมทุกคนส่วนต้นเป็นเหมือนเดิมโอเคต้นเป็นเหมือนเดิมนะต้นเหมือนเดิมทุกอย่างเนาะผลใหม่มาจริงไหมเนี่ยผลใหม่รับเลเซีย ชื่อแม่งถือว่าแอฟแตกเอาเรื่องแว่นขยายมาแว่นขยายคืออะไรอ่ะเฮ้ยแว่นขยายอันใหม่เป็นการดูได้ว่าผลเรามีราคาเท่าไหร่เชี่ยเจ๋งในที่สุดก็มาเฮ้ยนี่ของคนดีเฮ้ยอันนี้สะท้อนแสงปะใช่ปะได้สถานะใหม่เชี่ยกูว่ากูรวยการที่พวกแกคิดว่าแฟนของฉันทำลายสวนฉันจะทำให้ฉันลบว่าไม่แล้วฉันลุกมาใหม่อีกครั้งเอาละครับตอนนี้เราเลือกที่จะซื้ออะไรดีนะครับผม ไอ้เหี้ยเกลียดภาษาว่ะอ่ะเรียบร้อยและนี่คือเมล็ดพันธุ์อันใหม่ของอัปเดตนี้ครับเนี่ยจงเติบโตขอฉันเห็นการเติบโตของเธอหน่อยเถอะขอดูแบบใกล้ๆเชื่อเหมือนคนเล่นใหม่มาทุกคนที่ตื่นเต้นปะเชื่อเหมือนเล่นใหม่อ่ะ ว้าว ทุกคนขอ reaction ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ให้ผมได้เห็นหน่อย ว้าว นี่แหละนะ การเป็นหัวแถว ว้าว ฉันรู้สึกถึงพลังงานอันมหาศาล นี่สินะเงินในอากาศที่คุณธนินบอกกูเฮียใหญ่มาก ว้าวมองไกลๆแล้วแม่งหายไปเลย ขอได้ไหม ก็อย่าใจร้ายกันเลย อย่าทำกันตรงนี้เลย ดูราคาหน่อย มึงจะให้กูใช้ของราคา1 ล้านที่ขายแค่อันเดียวในการส่องดูราคาเนี่ยนะ ว้าว ได้สิ แว่นขยายราคา1 ล้านบาทในเกม เราจะมาส่องดูกัน ผมดูละทรงเนี้ยเล็กพี่ขี้หนู ผมบอกเลยราคาเนี่ยยังต่ำนะ100 ล้าน 20,000ตัวเล็กแค่นี้ราคา 20,000 เลยเหรอ ผมนึกว่าจะ15 บาท 20,000 ทุกคน เฮ้ยเยอะนะเว้ยที่ทำไปเล่นไปเหมือนตลกนะ 20,000 เยอะนะ เฮ้ยโก ทุกคนติดระดับโก ฮะ ติดโกราคากลายเป็น 400,000 ว้าว อ๋อ ถ้าเอาแว่นขยายส่องราคาจะติดตลอด เฮ้ยเชี่ยโคตรดี ทุกคนดีจัดดีจัดดีจัดดีมาก อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก แล้วถ้าเราปล่อยให้สัตว์ทุกตัว ปั้นไอ้นี่คนเดียวอ่ะ ใช่ปะ นี่ เยี่ยปั้นลุมปั้น <laughs> เฮ้ยเชี่ยเลยใช่เราไม่พูดนี้เลย ลาเฟเซียใช่ไหมทุกคนลาเฟเซียใช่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 อันใหม่อันใหม่กันนึง advance แปะ master แปะ3อันโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ไงทรงแบบสามเหลี่ยมอิลูมิเนติอุ้ยนี่ 1% นะ 1% อันแค่นี้พีทลิลลี่ใช้3แต้มโอ้โหกูจะเอาแต้มจากไหนละไอเวนเอ้ยโอ้โหแล้วเมล็ดลาเฟเซียอะโลเวล่ากูนาบานาน่าโอ้โหเชี่ยทุกคนไม่ใช้โคตรเยอะเฮ้ยสรุปมันมีเยอะมันมีเยอะเหมือนกันนะทุกคนว่าอันไหนเป็นหัวแถวจากที่ดูเมื่อกี้สำหรับผมผมว่ามันไม่น่าจะแบบมานั่งทำได้นะเพราะว่ามันหายากมากเลยเฮ้ย Robux เอาละครับทุกคนนี่แหละคือการเป็นหัวแถวที่แท้จริง <laughs> 799ไปเลยละกันกูนาบานานาแล้วกูปักไปเลยครับมาแล้วครับวันนี้กูปักโป๊ะเฮ้ยผมว่าถ้ายังไงเราก็แบบขนาดนี้ได้ใช่ป่ะต้องอ่านเพิ่มนะนี่อะโลเวล่านี่ไงซื้อ3อันครบหัวแถว 100% นี่แล้วพีทอีก129นี่หัวแถวหัวแถว <laughs> รู้กันแค่นี้นะครับ แล้วก็วางโป๊ะแล้วก็วางอะโลเวล่าโป๊ะโอ้โห นี่แหละครับการเป็นหัวแถวที่แท้จริงต้องเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนดูไว้เว้ยอะโลเวล่ามาแล้วอะโลเวล่ามาแล้วว้าวใหญ่อีกแล้วใหญ่มากๆว้าวราคาเท่าไหร่เนี่ยดีนะเรามีแว่นขยายพอดีเอาแว่นขยายส่องดีกว่ากูเปิดโป๊ะ
งงงเป็นไก่ตาแตกเลย
ฮะ400,000แสดงว่าราคามันติดโกด้วยแสดงว่าราคาพื้นฐานน่าจะประมาณ10,000 20,000แล้วอะโลเวล่าเท่าไหร่ 70,000โอ้โห กูเป็นหัวแถวจริงด้วยเฮ้ยนี่ไงเนี่ยไอ้นี่โตละลาฟิเซียไหนเช็คราคา 72,000แสดงว่าอันนี้ถูกอันนี้น่าจะถูกแล้วนี่เดี๋ยวผมจะเน้นในพวกผักใหม่ก่อนนะทุกคนมันจะได้เห็นเลยนะว่าแบบไอ้พวกแบบผักใหม่มันมีอะไรบ้างนะอุ้ยเชี่ย719ว่ะไอ้เชี่ยนี่ไม่เราน่าจะไม่มีทางคราฟถึงเลยนะเชี่ยกูจัดแม่งเลยนะ โอ้โห749ไปต้นไม้ที่แพงที่สุดของฉัน เฮ้ย วันนี้ผมจะเป็นยูนิคอร์นการที่ผมโดนล้างสวนเนี่ยไม่ได้ทำให้ฉันกลัวแต่อย่างใดฉันจะต้องเติบโตเพราะนี้แหละนะใช่ไหมอย่าห้ามทำไมอะห้ามทำไมถ้าห้ามไปแล้วก็ไม่มีสัตว์ใหม่หรือเปล่าเราต้องมีสัตว์ใหม่ด้วยดิ10 อัน โป๊ะมาเฮ้ย20 30 วิเฮ้ยเชี่ยวผมสบาย easy ไม่ต้องรีบนี่คือโอกาส 0.5 นะครับทุกคนเป็นไอตัวหมาป่าจิ้งจอกหูใหญ่นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นนกลีโร่นะผมมา ตัวอะไรอะ ระดับ 45% ขอบคุณครับไหนดูนี่ทำอะไรได้วะทุก7 นาทีจะไปหาสัตว์ตัวอื่นอ๋อแล้วก็ลด cooldown โอ้อีกละลด cooldown อีกละ เมียแค่2ตัวเกินไปเปล่าอย่าให้มีตัวที่3เฮ้ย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 ไอสัตว์ที่อยู่ในทะเลลึกอะใช่ปะใช่ปะใช่ปะเฮ้ยน่ารักเฮ้ยดูดิน่ารักปะพลังโคตรปัญญาอ่อนเลยโอกาส 6.45% ที่จะทำให้ผล summer โดนเก็บแล้วยังอยู่ ถ้าดวงผมอยู่เหนือเมียจงมานะระดับสูงสุดอะ งูดินเหี้ยแล้ว 34.5% ถ้าซื้อเกียร์หรือซื้อเมล็ดใน shop โอ้มีโอกาสได้ double ด้วยอันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวนะอันนี้ถือว่าใช้ได้แต่โอกาส 1.24% โอ้โหน่าเกลียดจัดปั๊บ ขอเถอะจิ้งจอก เฮ้ยโอ้โห3ตัว แม่งน่ารักเหมือนสวนกูตอนเนี้ยแม่งน่ารักเหมือนสวนกูตอนนี้เลยจริงๆกูไม่ยอม กูเป็นหัวแถว ไอ้ ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆงูกูตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทุกคนผมไม่ยอมแพ้หรอก5% 5% ตัวไอ้เหี้ยมา เอาดิไอ้ผู้ที่ดูผมมาดูไว้เชี่ยอัปเดตนี้เลือกกูสินะปักอ๋อนกมาเขา7 นาทีนะครับทุกคนจะมีโอกาส 15% นะครับผมนะที่จะเฮ้ยทำให้ติดสถานะ Cloud Touch ว่าเอาว่าเอาว่าเอาว่าทีเด็ดเลยครับมาครับโอ้โหมันมากูบอกแล้วว่ายังไงผมก็ต้องมีโชคดีบ้างเอ้ยเหลืออีกอันนึง 0.5% มา มีใครอยากได้ไหมกูให้ ครับผมเฮ้ยอะโลเวล่าทุกคนล้านหนึ่งแล้วเฮ้ยอันนี้ถือว่ามันแบบถือว่าเฟี้ยวอยู่นะผมว่ามันโตเร็วอยู่นะเฮ้ยแครอทมาว่ะเฮ้ยแครอท25 อันเดี๋ยวนี้เราดีใจเก็บแค่แครอทมาคิดดูดิเฮ้ยติดดิสโก้ว่ะเฮ้ยโอ้โหแล้วมึงติดดิสโก้อันนี้นี่นะ 9 ล้าน9 ล้านเลยเหรอแค่ติดดิสโก้โอมาเจ้าเฮ้ยวูวูวู วูเชี่ยกูนาบานาน่าใหญ่จัดเฮ้ยอันนี้ก็สวยทุกคนทาไม่ไหวปะเชี่ยไม่ใหญ่จริงใหญ่จริงทุกคนดูดิ ว้าวเฮ้ยโตแล้วโตแล้วยายแล้วกูปัก ปักเชี่ยเอ้ยเอาหน้าสุดเลยดีกว่าต้นใหม่ทีต้องอวดโป๊ะเชี่ยเอาวะเราอยากดูผลนะผลอยู่ไหนอะมันคืออะไรอะกูนาบาน่านั่นเป็นเกี่ยวกับกล้วยหรือเปล่าว้าวเฮ้ยทุกคนโคตรสวยอะ Traveler fruit เชี่ยสวยจัดดูดิมันเหมือนไอ้นี่บ้านไอ้นกกระเรียนป่ะเชี่ยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง เช ทุกคนดูดิเชี่ยบ้านผมแม่งกลายเป็นแบบป่าแบบป่าทับร้อนแล้วอะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตกูดีจัดเฮ้ยอีเวนต์จะมาแล้วอีเวนต์จะมาแล้วทุกคนเตรียมตัว14วิมาเก็บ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเก็บเก็บเก็บ โอ้ยเฮียขายของเต็มของเต็มของเต็มมามามาไปเร็ว มันต้องกดไอ้นี่ก่อนใช่ไหม Take all my summer fruit ใช่ปะ โอเคสวยครับ โอเคเรียบร้อยเฮ้ยแต้มขึ้นเลยแต้มขึ้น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 ไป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 เฮ้ย7,000แต้มแล้ว Legendary Reward <laughs> กูรวยวันนี้กูรวยแน่นอน โอ้ย9,000 Mythical Reward <laughs> ไปเลยว้าวแล้วทำไมต้นนี้มันชักอ้วนซะเหลือเกินนะจุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กไอ้เหี้ยเบอร์ลิลลี่สามมันตูมๆนิวดูอยู่หรือเปล่านี่ใหญ่กว่าเดิมอีก ไอ้เหี้ยกูต้องเอาอันนี้ไปเก็บว่ะทุกคนฮะเอากูเป็นคนเก็บ เฮ้ยผมเป็นคนเก็บอ่ะ400,000ไอ้เหี้ยกำลังเติบโตโอ้โหต้นส้มกูแม่งเล็กอยู่แล้วไอ้เหี้ยไปยังไปโดนอีกดูแล้วทุกคนน้อยหน่ามันอ้วนขนาดนี้เลยเหรอวะผมเพิ่งเคยเห็นมันอ้วนขนาดเนี้ยมันอ้วนขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยนี่ทุกคนออกมาแล้ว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  Traveler Fruit ขอลองผมลองเก็บได้ไหมหรือเอาแว่นขยายส่องทุกคนว่าเท่าไหร่อะให้เดาสำหรับผมผมว่าสัก 15,000 ผมว่าประมาณนี้600,000 600,000ต้นเริ่มต้นเฮีย รักษามันด้วยชีวิตรักษามันด้วยชีวิตซื้อมาล็อกกูซื้อล็อกซื้อล็อกไอ้เหี้ยของดีจัดของดีจัด เฮียล็อกเลยสัตว์ล็อกเลยนี่ล็อกเลยเฮีย600,000ราคาเริ่มต้นแม่งโคตรเวอร์แม่งเวอร์จัดเฮ้ย sugar apple มาแล้วว่ะมาแล้ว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 นี่สีทองติดโกก่อนเป็นขยายส่องไป ฮะ25 ล้าน <laughs> แฟนของฉันน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> ตรงนี้ล่ะ อีก24 ล้าน กูมาแล้วทุกคนกูมากู comeback กู comeback Come back เรามารอดูพร้อมกันนะครับผม 40 วิได้อะไรบ้างนะ ใส่ไปทั้งหมด 28,000 ระดับ Premistic จะได้อะไรบ้าง ขอเสพปุ๊บ Honey Reward Basic Sprinkle Shackle Recall Summer Seed Pack Normal Seed Pack Fun Craft Night Staff Honey Sprinkle แค่เนี้ยเอาแล้วผลนะ ไม่ให้ผลเหี้ยเลยเหรอโคตรอุบาท Normal Seed Pack โอ้โห Watermelon โอ้โห Wild Carrot การเริ่มต้นใหม่ของกู คือแม่งเกลือมาก แม่งเกลือมากๆอ๋อแสดงว่าแต้มถึงแล้วก็เป็นกาชาต่ออย่างนี้หรอ โอ้โห เฮ้ยมาแล้ว ทุกคนมาแล้วมาแล้ว นี่ไง ต้นที่แพงที่สุดในสวนของเรานะผม เพราะว่าโดนไปประมาณ 800 Robux ขออนุญาตเสพ 17 ล้าน เชี่ยติดแค่โก 17 ล้าน เช็ดคก เชี่ยของดีจัด ฮะ อันเปล่าๆล้านหนึ่งกูเป็นเศรษฐีทุกคน กูเป็นเศรษฐีเหี้ยเปล่าๆล้านหนึ่งโอ้ my god เชี่ยกูรวยแล้ว 29 เฮ้ย 29 ว่ะ เอาว่ะ อ้าว ต้นใหม่อีกหนึ่งต้นครับทุกคน นี่เลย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  Lily of the Valley Seed กู seed เลยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่จังเลยอะอุ้ยใหญ่นะเนี่ย มาแล้ววะไอ้เหี้ยมึงรวยกระป๋องน้ำมากเลยนะคุณซุนจินอุนคุณรวยกระป๋องน้ำมากเลยครับ เฮ้ยโตละฮะโตแค่ 56% มีราคา1.7 ล้านเฮ้ยไอ้นี้ต้องบอกเลยทุกคนว่า patch ใหม่นี่มันแพงนะ ผมว่ามันแพงแบบแพงเอาเรื่องเลยนะ สเปรย์ช็อกกูมาแล้ว กูมาแล้วครับทุกคนอันนี้แสนอันนี้ล้านหนึ่งธรรมดา ไอ้นี่17 ล้าน ไอ้นี่600,000นี่กูฉีดอะไรเดียทุกคนฉีดอะไรเดียฉีดอะไรเดียไอ้นี่51 17 ล้านเหรอเชี่ยผมควรฉีดนี่ปะเชี่ยแม่งอูมจัดอะแม่งโคตรใหญ่อะใช่ไหมต้องฉีดนี่ปะ2,600 2,600ไอ้เหี้ยกูเป็นหัวแถวกูเป็นหัวแถวกูไอ้เหี้ยกูรวย กูรวย <laughs> กูกลับมาแล้ว การถอนผลของแฟนกูไม่มีผล ไม่มีผล ราคาสวยใจเย็นก่อนน้องชายใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนน้องชายอุ้ยอุ้ยติดดำอุ้ยติดดำทุกอันเลยเหรอเฮ้ยเชี่ยหรือเขามีคนฉีดมีคนฉีดที่กูเหรอโอ้ my god มีคนฉีดแล้วดำปิดเลยโอ้ยราคาไม่ขึ้นเลยอุบาทจัด85 ล้าน เมื่อไหร่วะเนี่ย มาละ ขออนุญาตฉีดน้ำแข็งให้กับน้อยหน่าน้องๆของผมนะครับ2,700ปั๊บ เฮ้ยทำไมราคาไม่ขึ้นวะ ออกกันเป็น2,000เฮ้ยเพิ่ม200 ล้าน เชี่ย2,900แล้ววะรวยจัด และหลังจากปิด stream นะครับทุกคนกูก็ลั่น ผมลั่นไปกดเก็บผลราคา 3,000 ล้านครับ ไม่ใช่ไปติดดิโก้เลยกูไม่เก็บแล้วอ่ะทุกคน เชี่ยอะไรวะ พระเจ้ามันไปเข้าข้างกูเลยเหี้ยก็สวยเลยแต่ยังดีเว้ยทุกคนมันยังดีนะที่ผมอะได้ติดสถานะนี้มาเว้ยทุกคน sun-dried อะไอที่มันแบบพระอาทิตย์กบมาแล้วสะท้อนอะมันทำให้อะไรไหมครับทุกคนนี่ครับมันทำให้มันมี 3,000 ล้านอันใหม่นี่มี Gold Moon Windstruck Burn Choco Sun-dried แล้วก็ Honey Glaze ครับทุกคน 3,000 ล้านใบใหม่น้องตอนนี้กูล็อกแล้วนะครับไม่ให้ใครมาแตะทั้งนั้นกูแต่น้อยหนาอันนี้นี่ถือว่ามาทุกคนมีพันล้านอีกอันนึงเห็นปะและนี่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  oh my god Amber Lily 400 ล้านกับ 3,000 ล้าน ผมบอกแล้วครับทุกคนแฟนของผมอะสุดท้ายเขาก็ช่วยผมเว้ยดูดิแต่สวนดูโล่งเลยปะดูสะอาดตาตอนนี้ผมชอบมากครับผมชอบสวนผมตอนนี้มากๆนะผมแม่มันช่างสวยงามซะเหลือเกินว่ะเชี่ยสวย beautiful แล้วดูดิทุกคนเห็นปะทุกอย่างของผมตอนเนี้ยมันแพงกว่าเดิมหมดเลยเว้ยทุกคนโรซี่ตอนนี้ก็ 1,600 ทาเวลเลอร์ก็เท่าไหร่อ่ะ11 ล้านละดูดิแม่งกูรวยชัดๆและแถมยังมีไอ้นี่ทุกคน 1,500 ล้านไอ้เชี่ยต้นใหม่อันนี้แม่งโคตรมาโคตรเอาจริงนะถ้าแบบสวนผมยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะผมอาจจะไม่มีที่ปลูกมันก็ได้นะเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นแม่เรื่องดีอ่ะมันย่อมเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาครับ <laughs> ก่อนจะลากันนะครับทุกคนก็ผมอยากจะขอสูตรของทุกคนนะครับผมเพราะว่าการแก้แค้นของผมกับแฟนมันยังไม่จบ 100,000 Robux นี้จะต้องมาอยู่ใน ID ของผมอย่างแน่นอน 100% <laughs> เพื่อเป็นการตอกย้ำใครว่าเราต้องแก้แค้นบวกหนึ่งไปเลย Let's go ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย